เอ้าอืม สวัสดีครับ ผมกับพี่มิวนะครับ จะมารีวิวเบ็นโตะสองสีนะครับสีน้ำเงินกับสีแดง ว่ารสชาติมันต่างกันยังไง แล้วก็จะมาพิสูจน์ด้วยว่าไอ้น้ำเย็นน่ะถ้าเอาเบ็นโตะสีแดงไปจุ่มน้ำเย็นน่ะมันจะกรอบขึ้นไหมพี่มิวพร้อมไหม
พร้อมครับ
ครับเดี๋ยวมาเริ่มที่สีน้ำเงินก่อนเลย อันนี้เป็นแบบมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวแกะแบบ แกะแบบนี้ อืมกลิ่นปลาหมึกแห้งหอมๆเลยครับ รสชาติเค็มๆมันๆเผ็ดนิดเดียว มันกินเล่นเพลินๆครับเพราะว่าใครชอบกรอบๆไม่เหนียวสีนี้ ว่าไง
กรอบกินง่าย
ต่อมาก็สีแดงเลยนะครับ ก็สีนี้ดูง่ายๆเลยนะครับ มันจะเงาๆนะเห็นมันจะเงาๆดูดิ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมแต่ว่าเงาๆเห็นไหม มันจะเงาๆเหมือนเคลือบเครื่องปรุงมานะเพราะว่ามันเคลือบเครื่องปรุงมา เอ้า รสชาติคือหวานนำเผ็ดตามกับสีน้ำเงินนะแต่ว่ามันเคี้ยวยากไปหน่อยเพราะว่ามันแบบติดฟันอ่ะเนี่ยเออเราเลยต้องลองสูตรนี้เตรียมน้ำเย็นน้ำแข็งใส่น้ำเย็นไปแล้วนะครับเขาบอกว่าถ้าเอาเบ็นโตะสีแดงเนี่ย มาจุ่มกับน้ำเย็นมามันกรอบจริงไหมเดี๋ยวให้พี่มิวลองกันนะครับ อ่ะ ลองเลย
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม หูกรอบจริงครับแต่ถ้าแช่นานมันจะจืดนะครับ
ลองบ้างอืมอืมอย่างเงี้ย หนึ่งสองสาม อืม อืมกรอบจริง ก็สรุปนะครับใครที่ชอบรสเข้มข้นนะครับก็ไปกินแบบปกติก็คือสีฟ้าแต่ถ้าใครชอบสีแดงแต่อยากให้มันกรอบๆไม่ติดฟันให้เอาไปแช่น้ำเย็นนะครับได้ผลจริงเออกรอบจริงพี่มิวอะชอบอันไหน
ครับผม ก็แบบนี้ครับ แบบนี้กินมันกว่า
โอเคครับใครชอบแบบไหนก็ไปลองกันดูนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ